สเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
คลื่นวิทยุ เป็นสเปกตรัมหนึ่งในคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่น้อยที่สุด มีความยาวคลื่นในสุญญากาศมากที่สุด คลื่นวิทยุที่ใช้ในการรับส่งสัญญาณวิทยุและโทรทัศน์มีสองระบบได้แก่ หนึ่ง ระบบ เอ เอ็ม ระบบ เอ เอ็ม มีช่วงความถี่ ห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อย กิโลเฮิรตซ์ สื่อสารโดยใช้คลื่นเสียงผสมเข้ากับคลื่นวิทยุเรียกว่า คลื่นพาหะ โดยแอมพลิจูดของคลื่นพาหะจะเปลี่ยนแปลงตามสัญญาณคลื่นเสียง ในการส่งคลื่นระบบ เอ เอ็ม สามารถส่งคลื่นได้ทั้งคลื่นดิน เป็นคลื่นที่เคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงขนานกับผิวโลก และคลื่นฟ้า โดยคลื่นฟ้า จะไปสะท้อนที่ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ แล้วสะท้อนกลับลงมา จึงไม่ต้องใช้สายอากาศตั้งสูงรับ สอง ระบบ เอฟ เอ็ม ระบบ เอฟ เอ็ม มีช่วงความถี่ แปดสิบแปด ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์ สื่อสารโดยใช้คลื่นเสียงผสมกับคลื่นพาหะ โดยความถี่ของคลื่นพาหะจะเปลี่ยนแปลงตามสัญญาณคลื่นเสียง ในการส่งคลื่นระบบ เอฟ เอ็ม ส่งคลื่นได้เฉพาะคลื่นดินอย่างเดียว ถ้าต้องการส่งให้คลุมพื้นที่ ต้องมีสถานีถ่ายทอด และเครื่องรับ ต้องตั้งเสาอากาศสูงๆรับ คลื่นโทรทัศน์ คลื่นโทรทัศน์มีความถี่ประมาณ สิบกำลังแปด เฮิรตซ์ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงขนาดนี้ จะไม่สะท้อนที่ชั้นไอโอโนสเฟียร์ แต่จะทะลุผ่านชั้นบรรยากาศไปนอกโลก ดังนั้นในการส่งคลื่นโทรทัศน์ไปไกลๆ จะต้องใช้สถานีถ่ายทอดคลื่นเป็นระยะๆ เพื่อรับคลื่นโทรทัศน์จากสถานีส่ง ซึ่งมาเป็นแนวเส้นตรง แล้วขยายให้สัญญาณแรงขึ้นก่อนที่จะส่งไปยังสถานีที่อยู่ถัดไป เพราะสัญญาณเดินทางเป็นเส้นตรง ดังนั้นสัญญาณจะไปได้ไกลสุดเพียงประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร บนผิวโลกเท่านั้น ทั้งนี้เพราะผิวโลกโค้ง หรืออาจใช้คลื่นไมโครเวฟนำสัญญาณจากสถานีส่งไปยังดาวเทียมซึ่งโคจรอยู่ในวงโคจรที่ตำแหน่งหยุดนิ่ง เมื่อเทียบกับตำแหน่งหนึ่งบนผิวโลก นั่นคือ ดาวเทียมมีความเร็วเชิงมุมเดียวกับความเร็วในการหมุนรอบตัวเองของโลก จากนั้นดาวเทียมจะส่งคลื่นต่อไปยังสถานีรับที่อยู่ไกลๆได้
คลื่นไมโครเวฟ มีความถี่ประมาณ สิบกำลังแปด ลบ สิบกำลังสิบสอง เฮิรตซ์ หรืออยู่ในช่วงความยาวคลื่น ลบ ศูนย์จุดสาม เมตร มีสมบัติและการใช้ประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง คลื่นไมโครเวฟมีความถี่อยู่ในช่วงการสื่อสารได้ โดยเฉพาะการสื่อสารทางไกล เช่น การติดต่อระหว่างโลกกับยานอวกาศหรือสถานีอวกาศ สอง คลื่นไมโครเวฟสะท้อนผิวโลหะได้ดี จึงนำไปใช้ในระบบเรดาร์ ใช้ในการนำทางเครื่องบิน หรือตรวจค้นหาตำแหน่งและทิศทางของวัตถุ สาม คลื่นไมโครเวฟนำมาใช้เป็นแหล่งกำเนิดความร้อน เช่น การทำอาหารให้สุกโดยใช้ไมโครเวฟ สี่ ทางการแพทย์มีการใช้คลื่นไมโครเวฟเพื่อรักษาโรคด้วยความร้อน โดยมีหลักการคือ ความร้อนได้รับจากคลื่นไมโครเวฟจะทำให้การหมุนเวียนเลือดดีขึ้น รังสีอินฟราเรด คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่อยู่ในช่วง หนึ่งพันสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสิบสี่ เฮิรตซ์ เรียกว่ารังสีอินฟราเรดหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคลื่นความถี่สั้น เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่อยู่ในระหว่างแสงที่ตามองไม่เห็น ลำแสงอินฟราเรดเดินทางเป็นเส้นตรงไม่สามารถผ่านวัตถุทึบแสง และสามารถสะท้อนแสงในวัสดุผิวเรียบได้เหมือนกับแสงทั่วไป ในการสื่อสารระยะใกล้ ประสาทสัมผัสทางผิวหนังของมนุษย์สามารถรับรังสีอินฟราเรดได้ ประโยชน์ในการนำมาใช้ หนึ่ง รังสีอินฟราเรดจากแสงแดดทำให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายโดยไม่เกิดอันตราย สอง ใช้ในรีโมทคอนโทรลเพื่อควบคุมการทำงานเครื่องรับโทรศัพท์ หรือเครื่องเสียง ใช้ในการเปิดปิดเครื่อง การเปลี่ยนช่อง สาม รังสีอินฟราเรดความเข้มสูงจากเลเซอร์ไดโอด ใช้ในการอ่านข้อมูลในแผ่นซีดีและการบันทึกข้อมูลลงแผ่นซีดี แสงที่มองเห็นได้ แสงที่มองเห็นได้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่อยู่ในช่วง สิบกำลังสิบสี่ ลบ สิบกำลังสิบห้า เฮิรตซ์ และมีความยาวคลื่นอยู่ในช่วง สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย นาโนเมตร ซึ่งประสาทตาของมนุษย์จะไวต่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าช่วงนี้มาก โดยวัตถุ ที่มีอุณหภูมิสูงมาก ๆ จะเปล่งแสงตามที่เห็นได้ เช่น ดวงอาทิตย์ หลอดไฟ เมื่อแสงขาวหักเหผ่านปริซึม หรือสเปกโทรสโคป จะแยกออกเป็นแสงสีต่าง ๆ เรียงชิดติดกันเป็นแถบสี เรียกว่าสเปกตรัมของแสงขาว แสงขาวจากแหล่งกำเนิด เช่น แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากหลอดไฟชนิดต่าง ๆ เป็นแสงที่กระจายออกได้ทุกทิศทาง ซึ่งมีความถี่แตกต่างกันไป แต่มีแหล่งกำเนิดอีกชนิดหนึ่งที่ให้แสงที่มีความถี่เดียวกัน เคลื่อนที่ไปทางเดียวกัน และมีความเข้มสูง เราเรียกแสงนี้ว่าเลเซอร์ หนึ่ง ด้านการสื่อสารและการโทรคมนาคม ผ่านเส้นใยนำแสงโดยส่งสัญญาณแสงเลเซอร์ที่เป็นสัญญาณดิจิทัลไปตามเส้นใยนำแสง สอง ด้านการแพทย์และศัลยกรรม ใช้ในการผ่าตัดแทนมีดผ่าตัด เช่น การผ่าตัดเนื้องอกมะเร็ง การทำเลสิกโดยใช้เลเซอร์ ปรับสภาพกระจกตา สาม ด้านทางอุตสาหกรรม ใช้ในกระบวนการผลิต เช่น การเชื่อม การตัด การเจาะ การทดสอบ การตรวจสอบ และการควบคุมการผลิต สี่ ด้านการศึกษา การวิจัยและการพัฒนา เช่น การใช้เลเซอร์ในการศึกษาการเลี้ยวเบนต่างๆ แสงสอดของแสง ศึกษาอะตอม ปฏิกิริยาทางเคมี การแยกไอโซโทป
รังสีอัลตราไวโอเลต เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มีความถี่อยู่ในช่วง สิบกำลังสิบห้า ถึง สิบกำลังสิบแปด เฮิรตซ์ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า รังสีเหนือม่วง เนื่องจากมีความถี่สูงกว่าแสงสีม่วง โดยปกติ รังสีอัลตราไวโอเลตไม่สามารถเคลื่อนที่ทะลุผ่านสิ่งกีดขวางหนาๆได้ แต่สามารถทะลุผ่านแก้วได้เล็กน้อย รังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ ส่วนใหญ่จะถูกโอโซนในชั้นบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ดูดกลืนไว้ ชั้นโอโซนจึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ รังสีอัลตราไวโอเลตสามารถผลิตขึ้นได้จากการผ่านกระแสไฟฟ้าเข้าในหลอดที่บรรจุไอปรอทไว้ รังสีเอกซ์เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่อยู่ในช่วง สิบกำลังสิบหก ถึง สิบกำลังสิบเก้า เฮิรตซ์ เกิดจากการเปลี่ยนระดับพลังงานของอิเล็กตรอนของอะตอม หรือเกิดจากอิเล็กตรอนที่มีความเร็วสูงมาก จากสมบัติดังกล่าวจึงนำรังสีเอกซ์ไปใช้ประโยชน์ในด้านงานต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ทางการแพทย์ ใช้ในการถ่ายภาพรังสีเอกซ์ สอง ทางอุตสาหกรรม ใช้ในการตรวจสอบรอยรั่วหรือรอยร้าวของโลหะ สาม ใช้ตรวจหาอาวุธและสิ่งผิดกฎหมายโดยไม่ต้องเปิดกระเป๋าเดินทาง สี่ ในการศึกษาโครงสร้างของสารและวัสดุโดยอาศัยการเลี้ยวเบนของรังสีเอ็กซ์ผ่านอะตอม รังสีแกมมา เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่สูงตั้งแต่ประมาณ สิบกำลังสิบเก้า เฮิรตซ์ขึ้นไป และมีช่วงคลื่นที่สั้นมาก ทำให้มีพลังงานสูงที่สุดเมื่อเทียบกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดอื่นๆ รังสีแกมมามีอำนาจทะลุทะลวงสูงมาก ในทางการแพทย์ได้นำรังสีแกมมาจากโคบอลต์ลบหกสิบและซีเซียมลบหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดมาใช้ในการรักษาโรคมะเร็ง รังสีแกมมายังใช้ในการศึกษาการดูดซึมแร่ธาตุของรากพืชและการสังเคราะห์ด้วยแสง และการฉายลงบนผลผลิตทางการเกษตรบางชนิดเพื่อให้สามารถเก็บรักษาผลผลิต อุปกรณ์ที่ทำงานโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นอกจากใช้ประโยชน์จากพลังงานของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าโดยตรงแล้ว มนุษย์มีวิธีใช้ประโยชน์จากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในลักษณะอื่นอีกหลายแบบ ที่ทำงานโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น เครื่องถ่ายภาพเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ เครื่องระบุตำแหน่งบนพื้นโลก เครื่องควบคุมระยะไกล เครื่องควบคุมระยะไกลหรือรีโมทคอนโทรล เรียกกันทั่วไปว่ารีโมท เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมการทำงานของเครื่องมือ ซึ่งเป็นการควบคุมจากระยะไกลแบบไร้สาย โดยรีโมทแบ่งตามชนิดของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้เป็นสื่อกลางในการส่งสัญญาณแบ่งเป็นสองชนิด หนึ่ง รีโมทอินฟราเรด เป็นรีโมทที่ใช้แสงอินฟราเรดเป็นสื่อกลางในการส่งสัญญาณ สอง รีโมทคลื่นวิทยุ เป็นรีโมทที่ใช้คลื่นวิทยุเป็นสื่อกลางในการส่งสัญญาณ ปัญหาของรีโมท อาร์ เอฟ คือการแทรกสอดกับสัญญาณคลื่นวิทยุจากแหล่งกำเนิดอื่น เช่น โทรศัพท์มือถือ ข้อได้เปรียบของรีโมท อาร์ เอฟ ที่เหนือกว่ารีโมท ไอ อาร์ คือระยะทำการ
เครื่องถ่ายภาพเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ เครื่องถ่ายภาพเอกซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือเครื่องซีทีสแกน พัฒนามาจากเครื่องเอกซเรย์ดิจิทัลที่ไม่ใช้ฟิล์ม สร้างภาพอวัยวะเหมือนเครื่องเอกซเรย์ธรรมดาที่ใช้ฟิล์ม เป็นการสร้างภาพภาคตัดขวางของลำตัวผู้ได้รับการตรวจ ให้ได้ภาพอวัยวะเป็นชั้นๆ หนา ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตร ตามขนาดอวัยวะที่ตรวจ เหมือนเป็นการซอยอวัยวะนั้นเป็นแผ่นบางๆ เครื่องซีทีสแกน แบ่งหน่วยการทำงานเป็นสามหน่วย หน่วยสแกน หน่วยเก็บและประมวลผลข้อมูล และหน่วยแสดงผล หน่วยสแกนประกอบไปด้วยหลอดรังสีเอ็กซ์ ตัวบังคับรังสีเอ็กซ์ และหัววัดรังสีเอ็กซ์ หน่วยเก็บและประมวลผลข้อมูล ทำการวิเคราะห์และสร้างภาพภาคตัดขวางของร่างกายหรืออวัยวะที่ตำแหน่งนั้นแล้วจัดเก็บไว้ หน่วยแสดงผล จะนำข้อมูลที่ได้ผ่านการวิเคราะห์มาแสดงในรูปแบบต่างๆ ภาพ ซี ที สแกน มีรายละเอียดที่ดีกว่าภาพรังสีเอ็กซ์จากเครื่องเอ็กซเรย์ทั่วไป ทำให้เห็นความผิดปกติได้ดีกว่า จนสามารถแยกส่วนที่เป็นรอยโรคออกจากส่วนเนื้อเยื่อที่ปกติได้ จุดประสงค์หลักในการทำ ซี ที สแกน คือการตรวจหาความผิดปกติในเนื้อเยื่อกระดูก โครงสร้างของร่างกาย ช่วยในการบอกตำแหน่งที่แม่นยำ ในการวางเครื่องมือเข้าไปรักษา การตรวจร่างกาย บริเวณศีรษะ คอ ช่องท้อง ช่องอก และกระดูกสันหลัง เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็ก เครื่องถ่ายภาพการสั่นพ้องแม่เหล็ก หรือเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพภาคตัดขวางเนื้อเยื่อหรืออวัยวะของร่างกาย ใช้สนามแม่เหล็กและคลื่นวิทยุร่วมกับคอมพิวเตอร์สร้างภาพเสมือนจริง ภาพที่ได้มีรายละเอียดเหมือนกับภาพถ่ายจริง จึงให้ข้อมูลได้มากกว่าเครื่อง ซี ที สามารถจำแนกสมบัติที่แตกต่างกันได้ดีกว่า และสามารถตรวจหาได้ทุกทิศทุกระนาบโดยไม่ต้องเปลี่ยนท่าทางของผู้ได้รับการตรวจ เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ มีส่วนประกอบสำคัญ สี่ ส่วน คือ แม่เหล็กกำลังสูง ขดลวดแม่เหล็กแกรเดียน ขดลวดส่งและรับคลื่นวิทยุ และคอมพิวเตอร์ แม่เหล็กกำลังสูง เป็นแม่เหล็กตัวนำยวดยิ่ง อยู่ภายในโครงสร้างรูปโดนัท ขณะทำงานต้องหล่อเย็นด้วยไนโตรเจนเหลวหรือฮีเลียมเหลว ให้อยู่ในอุณหภูมิวิกฤต ขดลวดแม่เหล็กแกรเดียน อยู่ภายในโพรงแม่เหล็กกำลังสูง ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการเปิดสวิตช์ให้กระแสไฟผ่านเข้าสู่ขดลวดนี้เพื่อปรับค่าสนามแม่เหล็กตามต้องการ ทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กให้แก่เนื้อเยื่อที่ต้องการสร้างภาพ ปรับค่าสนามแม่เหล็กทำให้สร้างภาพนั้นในระนาบใดระนาบหนึ่งได้ ขดลวดส่งและรับคลื่นวิทยุ ทำหน้าที่ส่งคลื่นวิทยุเข้าไปยังเนื้อเยื่อหรืออวัยวะที่ต้องการถ่ายภาพและรับคลื่นวิทยุที่ปลดปล่อยออกมาจากเนื้อเยื่อหรืออวัยวะนั้นเพื่อนำไปสร้างภาพด้วยระบบคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ทำหน้าที่นำข้อมูลของคลื่นวิทยุที่ปลดปล่อยออกมาจากเนื้อเยื่อไปสร้างภาพโดยทั่วไป เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ จะสร้างภาพจากการตรวจรับข้อมูลของคลื่นวิทยุจากเนื้อเยื่อ เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ให้ภาพถ่ายที่มีความละเอียดสูงของเนื้อเยื่อในร่างกาย อาศัยการสั่นพ้องทางแม่เหล็กของนิวเคลียส เมื่ออยู่ในสนามแม่เหล็กความเข้มสูง นิวเคลียสของไฮโดรเจนในเนื้อเยื่อจะวางตัวเป็นลักษณะโมเมนต์ของแม่เหล็กชี้ไปทางทิศเดียวกับสนามแม่เหล็ก เมื่อถูกกระตุ้น นิวเคลียสไฮโดรเจนในเนื้อเยื่อจะเปลี่ยนแนวการวางตัว และเกิดการหมุนส่ายพร้อมกับปลดปล่อยคลื่นวิทยุความถี่เดียวกันออกมา ขณะกลับไปสู่แนววางเดิม เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เหมาะสำหรับการตรวจหารอยโรคในสมอง ไขสันหลัง เส้นประสาท ซึ่งหาความผิดปกติได้ดีกว่าการทำ ซี ที สแกน เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ จึงเหมาะใช้สำหรับการวินิจฉัยรอยโรคต่างๆ ในกระดูกสันหลัง ระบบกล้ามเนื้อ ข้อ เช่นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท ภาพถ่าย เอ็ม อาร์ ไอ ช่วยให้เห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในโพรงกระดูกหรือไขกระดูกได้อย่างชัดเจน โดยบอกขอบเขตของโรคได้ถูกต้องแม่นยำ เป็นประโยชน์ในการวางแผนการรักษา
เครื่องสแกนรังสีเอ็กซ์ หรือเครื่องสแกนกระเป๋า เป็นเครื่องตรวจสอบสัมภาระของผู้โดยสารด้วยรังสีเอ็กซ์ เพื่อความปลอดภัยในสนามบินหรือสถานี กระเป๋าเดินทางจะถูกตรวจด้วยรังสีเอ็กซ์จากเครื่องสแกนกระเป๋าว่ามีวัตถุอันตรายชนิดใดอยู่บ้าง รังสีเอ็กซ์เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถทะลุผ่านวัตถุต่างๆได้ พลังงานของรังสีเอ็กซ์บางส่วนจะถูกวัตถุดูดกลืนไว้ ขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุ เครื่องสแกนรังสีเอ็กซ์ที่ใช้กันในสนามบินโดยทั่วไปเป็นระบบที่เรียกว่า ระบบตรวจจับรังสีเอ็กซ์ เครื่องระบุตำแหน่งบนพื้นโลก เครื่องระบุตำแหน่งบนพื้นโลก หรือ จี พี เอส เป็นระบบการระบุตำแหน่งและนำทางด้วยดาวเทียม ประกอบด้วยดาวเทียมจำนวน ยี่สิบสี่ ดวง ที่โคจรรอบโลกวันละสองรอบ ทำให้สามารถนำข้อมูลการรับสัญญาณ จี พี เอส ไปคำนวณหาตำแหน่งได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนประกอบของ จี พี เอส หนึ่ง ส่วนอวกาศ ประกอบไปด้วยดาวเทียมจำนวน ยี่สิบสี่ ดวง ซึ่งโคจรอยู่รอบโลก ดาวเทียมจะอยู่สูงจากพื้นโลก สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปดหนึ่ง กิโลเมตร ทำมุมกับเส้นศูนย์สูตร ห้าสิบห้า องศา ในลักษณะสานกันคล้ายลูกตะกร้อ สอง สถานีควบคุม ทำหน้าที่ติดต่อสื่อสารกับดาวเทียมด้วยสัญญาณเรดาร์ ทำการคำนวณผลเพื่อให้ดาวเทียมอยู่ในวงโคจรในความสูง ความเร็ว และตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วส่งข้อมูลที่ได้ไปยังดาวเทียมอยู่ตลอดเวลา สาม ส่วนผู้ใช้ ประกอบด้วยเครื่องรับสัญญาณแบบเคลื่อนที่ที่ใช้กันทั่วไป จี พี เอส นั้นจะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์อยู่ในตัวเครื่องเพื่อทำการคำนวณตรวจสอบสัญญาณที่ได้จากดาวเทียม แล้วจึงส่งข้อมูลออกมาทางหน้าจอของเครื่อง จี พี เอส นั้นๆ หลักการทำงานของ จี พี เอส การคำนวณระยะทางระหว่างดาวเทียมกับเครื่อง จี พี เอส จะต้องใช้ระยะทางจากดาวเทียมอย่างต่ำสามดวง เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่แน่นอน เมื่อเครื่อง จี พี เอส สามารถรับสัญญาณจากดาวเทียมได้สามดวงขึ้นไปแล้ว จะมีการคำนวณระยะทางที่คลื่นวิทยุใช้ในการเดินทางจากดาวเทียมถึงเครื่อง จี พี เอส โดยดาวเทียมทั้งสามดวงจะส่งสัญญาณที่เหมือนกันมายังเครื่อง จี พี เอส ด้วยความเร็วคงตัว แต่ระยะเวลาในการรับสัญญาณจากดาวเทียมแต่ละดวงนั้นจะไม่เท่ากัน เนื่องจากระยะทางไม่เท่ากัน การประยุกต์ใช้งานเครื่อง จี พี เอส ปัจจุบันได้ผนวกระบบ จี พี เอส ลงในโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่เพื่อใช้ประโยชน์ในการค้นหาตำแหน่งของสถานที่ต่างๆ อีกทั้งผนวกระบบ จี พี เอส เข้ากับรถยนต์เพื่อเป็นระบบนำทางให้แก่ผู้ขับขี่ ซึ่งจะมีระบบนำทางช่วยเตือนผู้ขับขี่ให้ได้ทราบถึงลักษณะของเส้นทางต่างๆ ล่วงหน้า เช่น ทางเลี้ยว ทางเบี่ยง ทางโค้ง พร้อมกับการบอกเส้นทางด้วยเสียง จี พี เอส สามารถประยุกต์ใช้กับระบบทางน้ำ ทางบก และทางอากาศได้ ตัวอย่างเช่น การคมนาคมทางน้ำ ระบบติดต่อสื่อสาร การสร้างแผนที่ การวางแผนในการสำรวจ
การสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
สื่อกลางในการสื่อสารข้อมูล การสื่อสารข้อมูลต้องอาศัยสื่อกลางในการส่งผ่านข้อมูล เพื่อนำข้อมูลไปยังจุดหมายปลายทาง มีความสำคัญเพราะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กำหนดประสิทธิภาพในการสื่อสาร เช่น ความเร็วในการส่งข้อมูล รวมถึงคุณภาพของการส่งข้อมูล โดยสื่อกลางในการสื่อสารข้อมูลแบ่งได้สองประเภท คือ สื่อกลางแบบใช้สาย และสื่อกลางแบบไร้สาย สื่อกลางแบบใช้สาย หนึ่ง สายนำสัญญาณไฟฟ้า ส่งข้อมูลด้วยระดับสัญญาณไฟฟ้าที่แตกต่างกัน อุปกรณ์รับสัญญาณที่ปลายทางจะตรวจรับระดับสัญญาณเพื่อแปลงกลับเป็นข้อมูลหรือสารสนเทศที่ใกล้เคียงหรือเหมือนกับทางด้านส่งสัญญาณ สายนำสัญญาณไฟฟ้าที่สำคัญได้แก่ สายบิดเกลียวคู่ เป็นสายทองแดงและถูกพันบิดเป็นเกลียว เพื่อลดการรบกวนของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า จากคู่สายข้างเคียงหรือสายเดียวกันจากภายนอก ทำให้สามารถส่งข้อมูลด้วยความเร็วสูง และสายโคแอกซ์ เป็นสายนำสัญญาณที่เรารู้จักกันดี โดยใช้เป็นสายนำสัญญาณที่ต่อจากเสาอากาศ เครื่องรับโทรทัศน์ หรือสายเคเบิลทีวี สอง สายเส้นใยนำแสง ประกอบด้วยเส้นใยนำแสงหลาย ๆ เส้นอยู่รวมกัน ข้อดีของสายเส้นใยนำแสงคือขนาดเล็กกว่า และน้ำหนักน้อยกว่าสายนำสัญญาณไฟฟ้ามาก มีการลดทอนของสัญญาณต่ำ ทำให้ส่งสัญญาณไปได้ในระยะทางไกล โดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์พักและขยายระดับสัญญาณเป็นระยะ และข้อมูลที่ส่งผ่านเส้นใยนำแสงมีความถูกต้องและความปลอดภัยสูง เนื่องจากไม่มีสัญญาณรบกวน การส่งข้อมูลผ่านสายเส้นใยนำแสง สามารถส่งด้วยความสูงระดับกิกะบิตต่อวินาที และส่งด้วยอัตราความหนาแน่นของสัญญาณข้อมูลสูงมาก ทำให้สามารถส่งข้อมูลทั้งที่เป็นตัวอักษร เสียง ภาพกราฟิก หรือวิดีทัศน์ในเวลาเดียวกันได้ และส่งข้อมูลได้ด้วยความเร็วสูงระดับหลายร้อยเมกะบิต ส่วนข้อเสียของสายเส้นใยนำแสง คือการบิดงอของสายจะทำให้เส้นใยนำแสงหัก จึงไม่สามารถวางสายเส้นใยนำแสงไปตามมุมตึกได้ เหมาะกับการเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุด และเหมาะสำหรับใช้เชื่อมโยงระหว่างอาคารกับอาคาร หรือระหว่างเมืองกับเมือง สื่อกลางแบบไร้สาย สื่อกลางแบบไร้สายคือการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการสื่อสารข้อมูล ได้แก่ คลื่นวิทยุ คลื่นไมโครเวฟ และรังสีอินฟราเรด แต่การสื่อสารระหว่างสองตำแหน่งโดยใช้คลื่นไมโครเวฟเป็นสื่อกลาง มีรัศมีทำการอยู่ในช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตร การสื่อสารในระยะไกลจึงต้องมีสถานีพักและขยายสัญญาณเป็นระยะๆ ภายในรัศมีที่ทำการดังกล่าว ซึ่งเป็นข้อจำกัดของการส่งสัญญาณไมโครเวฟภาคพื้นดิน นอกจากการส่งสัญญาณไมโครเวฟภาคพื้นดินแล้ว ยังมีการส่งสัญญาณไมโครเวฟอีกแบบ คือการส่งสัญญาณไมโครเวฟผ่านดาวเทียม ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่เป็นข้อจำกัดเกี่ยวกับระยะทำการของการส่งสัญญาณไมโครเวฟภาคพื้นดิน โดยใช้ดาวเทียมที่โคจรอยู่นอกโลกเป็นสถานีพัก หรือขยายสัญญาณและกระจายสัญญาณไปยังสถานีตามจุดต่างๆ บนพื้นผิวโลก หรือจานรับสัญญาณที่ติดตั้งไว้ตามสถานที่ต่างๆ ครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้าง สอง คลื่นไมโครเวฟ ใช้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารในระยะไกล โดยเครื่องส่งจะส่งข้อมูลในรูปสัญญาณไมโครเวฟช่วงความถี่ สามถึงสามสิบ กิกะเฮิรตซ์ ผ่านอากาศไปยังเครื่องรับ เช่นเดียวกับคลื่นวิทยุ สัญญาณไมโครเวฟเดินทางเป็นเส้นตรง จึงสามารถปรับทิศทางการส่งได้แน่นอน และสามารถส่งสัญญาณออกไป เป็นลำแคบๆได้ ทำให้มีพลังงานสูง รบกวนได้ยาก แต่คลื่นไมโครเวฟเดินทางผ่านวัตถุที่กีดขวางไม่ได้ การใช้คลื่นไมโครเวฟเป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างสองตำแหน่ง จึงต้องอาศัยจานรับหรือส่งสัญญาณไมโครเวฟซึ่งติดตั้งอยู่ในที่สูง เช่น ดาดฟ้า ตึกสูง หรือยอดเขา โดยติดตั้งในระยะหันจานรับและส่งสัญญาณเข้าหากัน เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางการเดินทางของสัญญาณไมโครเวฟ การสื่อสารโดยใช้คลื่นไมโครเวฟเป็นสื่อกลาง จะส่งข้อมูลด้วยอัตราการส่งข้อมูลสูง แต่มีข้อจำกัดคือ สัญญาณจะถูกรบกวนจากพายุและฝน ทำให้สัญญาณขาดหายไปในระหว่างการส่ง ที่พบบ่อยๆ คือ การขาดหายไปของสัญญาณโทรทัศน์ที่รับสัญญาณด้วยจานสายอากาศขณะมีพายุหรือฝนตกหนัก สาม รังสีอินฟราเรด ใช้เป็นสื่อกลางในการสื่อสารระยะใกล้ โดยไม่มีสิ่งกีดขวางระหว่างผู้ส่งกับผู้รับ เช่น การรับและส่งข้อมูลระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์กับเครื่องพิมพ์หรือเมาส์แบบไร้สาย การเชื่อมต่อระหว่างคอมพิวเตอร์กับคอมพิวเตอร์ในเครือข่ายระยะใกล้